การแข่งขันวันนี้ระหว่างไทยกับบาเรนนะคะ ในช่วงต้นเซตแรกเนี่ยชายไทยทำผลงานได้ดีหนีห่างบาเรนไปนะแบบ 4-5 คะแนนเลยนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พักและแข่ง 3 นัดติดแต่ว่า สุดยอดชายไทยของเรา กรรมการผู้ตัดสินคนนี้อีกแล้ว ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะคะ อนุรักษ์ตบดีมากบุญยฤทธิ์เซตมาให้หัวเสาของเราจุกๆไปเลย โค้ชบาเรน ซึ่งเป็นโค้ชอาร์เจนตินานี่แทบจะอยู่ไม่ติดเลยนะคะ บาเรนก็ผิดพลาดเยอะนะคะวันนี้ ส่วนทัพชายไทยก็ไม่ค่อยผิดพลาดนะ คือได้คะแนนจากเกมบุกเกมรุกล้วนๆเลย ทางโค้ชบาเรนนี่ขอเวลานอกติดต่อกันแบบเร็วๆเลยนะคะ แก้ลูกทีมแบบทันท่วงทีเลย ปัญหาของบาเรนวันนี้ก็คือการรับบอลเสิร์ฟนะคะทุกคนเห็นได้ชัดเลย คะแนนไทยก็นำห่างบาเรนไปเลยนะ พอคะแนนไทยนำห่างโอ้โหทีมชาติไทยก็ เสิร์ฟกันหนักกันเลยนะคะเพราะว่ามันก็ห่างจริงสามารถเล่นเสิร์ฟได้แบบแรงได้ และสุดท้ายในเซตแรกไทยก็ชนะบาเรนไปด้วยสกอร์ 25-17 ค่ะ ในเซตที่ 2 ช่วงต้นเซตนะคะ ก็คะแนนก็ไม่ห่างมากนะทุกคนไม่เหมือนเซตแรกไทย 7 บาเรน 5 อย่างเงี้ยคือเขาก็ฟิตขึ้นฮึดขึ้นก็คงปรับรูปเกมแหละค่ะทุกคนมาแก้เกมในเซตที่ 2 ทั้งจับบล็อกไทยได้ด้วยเฮ้อโหช่วงต้นเซตที่ 2 นี่จุกจุกลุ้นลุ้นทีมไทยในวันนี้แข่งกับบาเรนก็จบสกอร์แต่ละลูกได้เร็วนะ บอลแรกดีเข้ามือเซตแล้วก็ตบตบลูกเดียวได้คะแนนเลย ถือว่าเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้เร็วมาก เกมเสิร์ฟไทยวันนี้ก็ดีต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องมาจากแมตช์ที่แล้วแมตช์เมื่อวานเลย เกมเสิร์ฟดีตัดเกมรุกเขาได้ อาจจะบอลแรกเขาอาจจะรับไม่ดีด้วยก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องนับถือบอลเสิร์ฟของไทยเลย โอ้โห สุดท้ายบาเรนก็ขึ้นมาคะแนนแบบตีไทยจริงๆนะคะ ห่างกันแค่1คะแนนแบบ 11-12 ทุกคนอุ้ยเขาแก้เกมมาดีนะ ในเซตที่ 2 พูดเลยนะคะ จนคะแนนขึ้นมาเท่ากัน 13-13 oh my god ในเซตที่ 2 นี้เปอร์เซ็นต์การบุกนี่ค่อนข้างที่จะเท่ากันเลยนะคะทุกคน แต่บาเรนบางอย่างก็คือผิดพลาดไปเองนะ แบบตีไม่ข้ามเน็ตบ้างตีออกบ้าง แต่เกมบุกเขาอะก็ทำได้ดีขึ้น แต่ชายไทยวันนี้ย้ำเลยนะคะ เกมเสิร์ฟดีตัดเกมรุกเขาได้ หลายลูกมาก ๆ โอ้โห คะแนนมันมาเท่ากันไปหมดเลยนะคะ 13 13 14 14 15 15 16 16 oh my god แต่พอมาในช่วงท้ายเซตไทยก็ หนีไปค่ะ หนีไปได้ จนคะแนนแบบ 22-17 เลยนะ บาเรนก็ไปไม่ถูกแล้วพอมาช่วงท้ายเซตแบบนี้ คะแนนบาเรนก็เหมือนหยุดนิ่งไปเลยนะคะ หยุดชะงักเลย คือส่วนสูงของบาเรนกับชายไทยนี่ไม่ต่างกันมากนะทุกคน ส่วนสูงของบาเรนอ่ะค่าเฉลี่ยสูงกว่าชายไทย 1 เซนเท่านั้นถ้าจำไม่ผิดฝั่งบาเรนน่าจะ 189 หรือเปล่า ฝั่งชายไทย 188 วันนี้ชายไทยเข้าขากันได้ดีนะ คือมือเซตก็อาจจะไม่ได้เซตอาจจะเป็นคนในทีมเซตไม่ว่าจะเป็นอนุเซตให้ คือเข้าขากันได้เร็วแล้วก็ดีแล้วก็ทำแต้มเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้เร็วมาก และในเซตที่ 2 ชายไทยก็ปิดเซตนี้ไปด้วยสกอร์ 25-20 ค่ะ มาในเซตที่ 3 ช่วงต้นเซตบาเรนก็ปรับเกมได้ดีขึ้นกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะคะ คือคะแนนก็ ห่างกันเพียง 1 คะแนนเท่านั้น แต่ข้อผิดพลาดของเขาก็ยังมีเยอะกว่าไทยอยู่เหมือนกัน โค้ชปาร์คบางทีก็ไม่รีรอเลยนะทุกคน คือพอ technical timeout ไปแล้วใช่ไหม ก็พอคะแนนห่างกันแค่อีกประมาณ 2-3 คะแนนก็ขอเวลานอกมาปรับรูปแบบเกมของไทยทันที เพราะก็เห็นว่าคือท่ามันก็จะไม่ค่อยดีแล้วนะ ก็รีบปรับทันทีเลยนะคะ ก็ถือว่าไทยก็ยังทำได้ดีอยู่อะโค้ชปาร์กีวอนก็ให้กำลังใจลูกทีมตลอดนะคะ รวมถึงน้องมิวล่ามตัวเก๋าของเขาด้วยก็ให้กำลังใจลูกทีมให้มีแรงฮึกเหิม ทีมไทยของเรานะ แอดมองนะ ข้อดีคือเล่นแต่ละแมตช์เนี่ยไม่ว่าจะเกมติดกันแค่ไหน เหมือนฟอร์มมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนนึกออกปะเนี่ยไทยแข่งมา 3 นัดติดนะ นัดแรกก็อาจจะยังนิดนึง พอนัดที่ 2 นะคะ ก็อาจจะเสิร์ฟเสียแต่มันดีขึ้นเรื่อยฟอร์มมันดีขึ้นเรื่อยๆ พอมานัดวันนี้ก็แทบจะแบบไม่มีอะไรผิดพลาดอะคือน้อยไปเลยอะคู่แข่งไทยนี่เดือดทุกนัดและโดนใบเหลืองทุกนัดเพราะภาพนี้เลย กรรมการคุณไม่เห็นหรอทำท่าเป็นแบบให้ดูตานะว่าคุณไม่เห็นหรอว่าทีมไทยทำอะไรกรรมการก็คงบอกว่าก็เห็นนะ <laughs> แต่ก็ถูกแล้วนี่ที่ฉันตัดสินไปโดนใบเหลืองไปเลย โค้ชบาเรน oh my god เห็นไหมล่ะ ทุกทีมที่แข่งกับไทยคือเขาก็เดือดจริงๆ คือเขาก็เตรียมทีมมาแบบดีมากๆนะคะทุกคน พอมาเจอความเดือดอย่างนี้เขาก็โดนไปค่ะ โอ้โห พอเขาเดือดเขาโดนใบเหลือง นักกีฬาเขาก็มาฟิตมาฮึด เอาช่วงท้ายเซตทุกคนแล้วสุดท้าย คะแนนเขานำในช่วงท้ายเซตที่ 3 ซึ่งแบบไทยจะจบแล้วอะคะแนนบาเรนนำ 22-21 ค่ะ ขนลุกอีกแล้ว แอดขนลุกอีกแล้วโหโดนใบเหลืองแค่นี้เอง เดือดเลยเหรอ แล้วก็มาคะแนน 23 เท่า โอ้โห ลูกเสิร์ฟของน้องฮัมนภาเดชของเรานี่มาถูกที่ถูกเวลาจริงๆ และบาเรนก็ขึ้น set point ค่ะ 24-23 oh my god และสุดท้ายไทยก็ปิดเซตที่ 3 ไม่ได้ บาเรนเอาชนะไทยในเซตที่ 3 ด้วยคะแนน 25-23 ค่ะทุกคน โอ้โหขนาดอัดคลิปไปขนยังลุกเลย คือเหมือนแบบ คือฟอร์มมันกำลังเดือดอะทุกคนนึกออกปะบาเรนนะ คือบาเรนนะเดือดเพราะว่าเขาเหมือนเขาก็โดนกรรมการเยอะนะในเซตนี้ ทั้งโค้ชเขาก็โดนใบเหลืองรวมไปถึงภาพ challenge ต่างๆด้วย โอ้โห สุดท้ายเขาก็ปิดเซตที่ 3 ไปได้นะ ลุยต่อเซตที่ 4 พอในช่วงท้ายเซตที่3อะทุกคนบอลแรกเราก็เป๋ไปนิดนึงจนมันไม่เข้ามือเซตเพื่อจะแบบจ่ายบอลเร็วให้มันจบสกอร์เร็วๆอ่ะมันหายไปเพราะว่าบอลแรกสำคัญจริงๆ และในเซตที่ 3 ที่ไทยปิดไม่อยู่เพราะเกมบล็อกเขาก็ดีด้วยนะทุกคนบล็อกเขาได้เซตที่ 3 ไปถึง 4 บล็อกไทยได้ 1อ่ะแต่เกมบุกของไทยก็พอๆกันทุกคนบาเรน 15 ไทย 13 เราได้คะแนนจากข้อผิดพลาดมาจากเขาเยอะกว่าด้วยซ้ำแต่เห็นไหมบอกแล้วเซตนี้บล็อกบาเรนนี่จับไทยจริงๆ มาในช่วงปลายเซตที่ 3 กับต้นเซตที่ 4 นะ ช่วงเซตที่ 4 เนี่ย ทีมไทยก็เสิร์ฟผิดพลาดขึ้นเยอะนะ กว่าใน 2 เซตแรก ในช่วงต้นเซตที่ 4 นะคะ ชายไทยก็ยังนำบาเรนอยู่นะ แต่ก็นำประมาณแบบ 3-4 คะแนนก็หวั่นๆอยู่นะเนี่ย เห็นไหมคะ สุดท้ายคะแนนบาเรนก็มาตีตื้นไทยคือห่างแบบ 8-9 อีกแล้วทุกคนห่าง 1 คะแนนอีกแล้ว เห็นไหมคะ สุดท้ายคะแนนบาเรนก็มาตีตื้นไทยคือห่างแบบ 8-9 อีกแล้วทุกคนห่าง 1 คะแนนอีกแล้ว แล้วก็เท่ากันค่ะ 9-9 บาเรนมาฟิตเอา <laughs> ช่วงท้ายเซตแบบนี้อีกแล้ว โค้ชบาก็ไม่รีรอเลยนะคะ เพราะว่าเซตนี้สำคัญมากเพื่อที่ไทยจะปิดแมตช์ได้เลย เปลี่ยนมือเซตเอาบุญจรินออกเอามาวินลงมาเลยค่ะ และกองเชียร์อิหร่านนี่ เป็นกองเชียร์ที่ดีเหมือนกันนะคะ มีเสียงตลอดเวลาระหว่างการแข่งขันเลย <laughs> คือหมายถึงว่าเขามีอารมณ์ร่วมไปกับเกมทุกคนนึกออกไหมคือเขาส่งเสียงเฮส่งเสียงโฮส่งเสียงตลอดเวลาทุกคนให้เกมมันสนุกตลอด เอ๊ะหรือเปล่า พอมาเซตที่ 4 บาเรนก็ เหนียวขึ้นจริงๆ เหมือนเครื่องติดเลยในเซตที่ 4 เนี้ยนะคะจับบล็อกไทยได้เยอะ ที่จริงด้านเกมบล็อกของบาเรนก็จับไทยได้ตั้งแต่เซตที่ 3 แล้วทุกคนคือเกมบล็อกเขาเหนือกว่าไทยอยู่แล้ว มาเซตที่ 4 ก็ยังบล็อกไทยได้ เยอะมันมาในช่วงกลางเซตคะแนนก็ยังห่างกันแบบแต้มต่อแต้มเลยนะทุกคนคือ 14 14 15 15 อะไรแบบนี้เลยอ่ะก็สูสีมากๆทำเอาแบบ คือก็น่ากลัวอยู่นะบาเรน แต่ก็เชื่อมั่นค่ะ จะปิดเซตนี้ให้ได้ ไทยยังหนีบาเรนไม่ได้เลยนะคะ คือคะแนนแบบ มันเท่ากันไปหมดเลย 15 15 16 16อะทุกคน ถึงแม้ว่าเกมจะเดือดแค่ไหนหรือไทยจะได้แต้มแค่ไหนในเวลาแบบนี้ นภาเดชก็ เป็นเสือยังไม่ยิ้มเหมือนเดิมค่ะ <laughs> โอ้โห บาเรนก็มานำไทยอีกแล้วในช่วงท้ายเซตค่ะทุกคน อีกแล้วจะปิดได้ไหมชายไทยโอ้ทุกคนแล้วก็รับบอลแรกพลาดไปนะคะ มันล้นไปฝั่งเขาทำให้เราก็ เหมือน over ไปกลายเป็นคะแนนบาเรน 20 ไทย 18 คับขันไปหมดแล้วตอนนี้ หรือว่าไทยอยากเจออินโด ไม่ดิ ไทยต้องชนะไปเจอกับปากีสถาน บล็อกของบาเรนอ่านถูกและอ่านเร็วมาก คือไทยกว่าจะได้1แต้มนี่คือไม่ได้จบแค่ลูกเดียวทุกคน คือต้องแก้มาถึงแบบ2ลูก3ลูก และบล็อกบาเรนก็ขยับมาจับแบบไวมากๆ แล้วก็มา 20 คะแนนเท่ากันค่ะ และบาเรนก็นำไทยค่ะทุกคน 22-20 โอ้โห และก็ไป 23-20 ค่ะ โอ้ my god เซตที่ 5 แล้วแหละทุกคนจะต้องมีเซตที่ 5 แล้ว และบาเรนก็ขึ้น set point ก่อนเลยนะคะ ขึ้น set point ในเซตที่ 4 อีกแล้ว จนแบบฝั่งเขาอะฝั่งบาเรนคือดีใจเหมือนน่าจะเกินหน้าเกินตากรรมการจนต้องบอกว่าแบบแบบอยู่นิ่งๆ โดยเฉพาะโค้ชบาเรนนะคะทุกคน และสุดท้ายเขาก็ปิดเซตที่ 4 ได้ด้วยสกอร์ 25-21 ค่ะ โอ้โห ไปลุยต่อในเซตที่ 5 ค่ะทุกคน และพอในเซตที่ 5 นะคะ ต้นเซตบาเรนก็นำไทยอีก คือจับบล็อกไทยได้จริงๆ คือขึ้นบล็อกแบบ 3 คนเลยอะทุกคน และมีหรอที่ไทยจะไม่ตีติดบล็อกอะคำว่าเกมพลิกมันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ คือทางโค้ชปาก็กระตุ้นลูกทีมเลยนะคะ และพอมาในช่วงแบบประมาณตั้งแต่เซตที่ 3 เซตที่ 4 จนไปถึงเซตที่ 5 ชายไทยก็ผิดพลาดทางด้านเกมเสิร์ฟนะคะทุกคน เหมือนเกมมันพลิกไปจริงๆ และบอลเร็วก็หายไป เพราะว่าบอลแรกก็เหมือนเขวไปนิดนึงในช่วงเนี่ยในช่วงเซตหลังๆเนี้ยคะแนนต้นเซตก็ประมาณ 5 กับ 4 นะคะ ไทย 4 บาเรน 5 คือณเวลานี้รู้เลยว่าแฟนๆวอลเลย์บอลแบบเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไทยสู้ๆเหมือนแอดเลย และบาเรนก็ขึ้นคะแนนที่ 8 ก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ไทยก็ 5 คะแนนค่ะ ก็เปลี่ยนแดนกันนะ โอ้โหทุกคน อีกนิดเดียวจริงๆ ความคมของบาเรนก็คมเหมือนหน้าจริงๆอะนะคะพอมาเห็นในช่วงเนี่ยเซตที่ 3 เซตที่ 4 และเซตที่ 5 ยิ่งคมหนักเข้าไปอีก บาเรนนี่พอทีมไทยขยับทำแต้มได้นิดนึงเขาเบรกเกมทันทีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขอ challenge เพื่อเบรกเกมไทยไม่ให้แต้มไหลรวมไปถึงขอเวลานอกทันทีคือเป็นแบบนี้จริงๆสำหรับโค้ชบาเรน สุดท้ายบาเรนก็ขึ้น match point ก่อนเลยนะคะ เซตที่ 4 ตั้งแต่ปลายเซตที่ 3 แล้วมาเซตที่ 4 นี่เซตที่ 5 เข้าข้าง บาเรนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเกมบล็อกเกมบุก เกมรับเหนียวขึ้นเยอะมากๆ สุดท้ายบาเรนก็ชนะไทยค่ะ ด้วยสกอร์ 15-10 ในเซตที่ 5 ชนะไทยไปทั้งหมด 3-2 เซตนะคะ โอ้โหเขาดีใจใหญ่เลยเพราะว่าขึ้นไปชิงอันดับ 7 เลยนะ ส่วนไทยตกมาชิงอันดับ 9 นะคะทุกคน และเราเนี่ยจะต้องไปชิงกับอินโดนีเซีย แอดบอกแล้วไทยอยากเจอกับอินโด คือไทยก็จะเจอกับอินโดนีเซียวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม 2566 นะคะ เวลาถ่ายทอดสดเวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะคะ ถ้าคนที่ชิงอันดับ 90 นะคะ นั่นก็คือคู่ไทยกับอินโดนีเซีย ส่วนคู่ชิงอันดับ 78 นั่นก็คือบาเรนกับปากีสถานจะชิงตอน 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นนะคะ พรุ่งนี้ห้ามพลาด ทุกคนวันนี้ใครได้ดูไทยกับบาเรนบ้าง เกมพลิกจริงๆ ไทยชนะมา 2 เซตนะคะ แต่ปิดเซตที่ 3 ไม่ได้จนบาเรนมาเอาชนะใน 3 เซตท้ายแบบเหนาะเหนาะเลยทุกอย่างเข้าข้างบาเรนหมด โอ้โห โอ้ my god จริงๆ ก็ยกนิ้วให้ทั้งทีมชาติไทยและทีมชาติบาเรนนะคะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างเกมสนุกไหมเดือดไหมเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางชายไทยในการแข่งขันเจอกับอินโดนีเซียรอบจัดอันดับ 9-10 ในวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคมวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 13 นาฬิกาตรงนะทุกคน ห้ามพลาดค่ะ PPTV ถ่ายทอดสดทุกช่องทางเหมือนเดิม